เนี่ยครับยางมะตอยนะครับที่ไปโดนมานะ สุดยอดครับ เลอะเลยแต่พระเอกของเรา นะครับที่จะทำงานตรงนี้ก็คือ นี่เลยครับ รู้สึกจะ80 บาทนะครับซื้อจากโลตัสมานะครับ ก็จะ ผ้านะครับนะ เดี๋ยวก็ มาดูกันนะครับว่ามันจะ ขัดออกไหม ง่ายหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูเลยครับ รอบแรกเราก็อย่างนี้ก่อนนะครับ ลงบางๆนะครับเคลือบไว้ก่อนนะครับ ชุบลงไปเลยนะสังเกตนี่นะหลุดแล้วครับเนี่ยเห็นไหม อันนี้ผมเคลือบไว้ครั้งแรกไว้ครั้งนึงแล้วนี่หลุดละนี่อันนี้ออกถ้า ไม่ฝังลึกมากมันก็จะเช็ดเบาๆก็ออกแล้ว แต่ไหนที่มันถ้ามันฝังลึกก็ต้องใช้แรงหน่อย อันนี้นะครับนี่จะเยอะมากเลย นะอันนี้ก็ต้อง เพื่อให้ลดแรงก็ต้อง ลงเยอะหน่อยหนาหน่อยครับเคลือบเข้าไปนะให้มันละลาย ให้มันละลายไปเลยนะเพราะว่าไอ้ ทาโก้ตัวนี้เนี่ยมันมีส่วนผสมของน้ำมันก๊าซอยู่แล้วนะครับ น่าจะนะครับเพราะมันกลิ่นมันคล้ายๆน้ำมันก๊าซมีกลิ่นน้ำมันก๊าซอยู่นะครับหลุดแล้วครับเห็นไหมนี่ผมยังไม่ได้ออกแรงมากนะครับ ก็ วนหน่อยๆก็หลุดแล้วครับ อันนี้นี่นะคราบนี้ทั้งแถบเลยเนี่ยเขาคิด200นะครับผมไปถามมา เลอะขนาดนี้อันเนี้ยเป็นแผลตรงจุดเนี้ยจุดเดียวเนี่ย200นะครับ ค่าจ้างเขาที่ร้านคาแคร์ ยังอันนี้200นี่ยังไม่รวมค่าล้างรถอีกนะครับ คิดดูว่า ถ้าไปจ้างเขา ถ้าจ้างเขาขัดออกแล้วก็รวมค่าล้างเลยได้เป็นเงินเท่าไหร่ไม่ต่ำกว่าพันนะครับ มันประเมินคร่าวๆให้ผม 1,500 นะไปถามร้านมา ขัดรอบพันเนี่ย บอกโอ้โห 1,500 นี่ นะฮะ ตัด เราลงแรงแล้วก็ เสียเงินอีก80 บาทค่าคาโก้นะครับ นะอาศัยวันหยุดโควิดเราไม่ได้ไปไหนเนี่ยนะ อยู่บ้านดีๆอยู่บ้านว่างๆก็เรียกเหงื่อ ครับ เรียกเหงื่อสักวันหนึ่ง ขัด นะ ขัดไปเรื่อยๆนะฮะถ้าเราโปะหนาๆเนี่ย น้ำยามันเยอะมันอัดลงไปนี้เนี่ยมันก็ทำให้ ไอ้ยางมะตอยเนี่ย มันละลายไปเองครับ แล้วก็ มันละลายออก หลุดหมดแล้วครับ ไม่ยากเลยครับ ประหยัดเงิน 1,500นี่โอ้โห ทำอะไรได้เยอะแยะครับ ไม่ต้องออกแรงเยอะก็หลุดหมดละถ้าเรา เนี่ยไม่ต้องกลัวเรารอบคันเนี่ยหมดแน่ครับขวดเนี่ย แต่ไอ้ที่เป็นแบบที่มันโดนเยอะๆเป็นหนาๆเงี้ยไม่กลัวเท่าไหร่ครับหลุดออกง่าย แต่เหนื่อยก็อีตรงนี้นะฮะเป็นเม็ดๆเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยเป็นเม็ดๆเป็นลาๆเป็นจุดๆๆอย่างเงี้ยมันสาดลงมาเป็นเม็ด เป็นเม็ดฝนเลยเนี่ยอย่างเงี้ย เหนื่อยครับ เหนื่อยหน่อย ต้องเพราะว่ามันเยอะมันกว้างมันเป็นพื้นที่เยอะแต่ว่าถ้ามันเป็นสาดลงมาอย่างเมื่อกี้เนี่ยมันพื้นที่แค่นิดเดียว แล้วก็ ออกง่ายกว่าอย่างนั้นแหละ นี่เราก็เอามาผ้าชุบน้ำเช็ด ดูว่ามันหมดหรือยัง ถ้ามันหมดเราก็ เช็ดใหม่ เพราะว่าถ้าไม่เอาผ้าเช็ดออกเราก็จะมองไม่เห็นเพราะว่า ไอ้ตัวคาโก้เนี่ยเวลามันแห้งแล้วมันจะขาวเคลือบเป็นฟิล์มบางๆอยู่ เราก็จะมองไม่ค่อยออกว่ามันหมดหรือไม่หมด ผ้าชุบน้ำเช็ดออกก่อน แล้วก็เป็นพวกคราบที่มันละลายติดอยู่ตามมันก็จะได้หลุดออกไปด้วยครับถ้าเราไม่เช็ดออกปุ๊บเนี่ย ถ้ามันแห้งแล้วมันก็คือยางมะตอยที่มันละลายอยู่นั่นเอง มันก็จะไม่ออกไปมันก็จะเคลือบสีรถเราไว้อยู่ตรงนี้ เห็นไหมฮะถ้าเช็ดแล้วมันก็ดำๆติดมาอย่างนี้เลยนะครับ